หลายอย่างที่ ท่าน พลเอกประยุทธ์หรือลุงตู่ของเรา ทำมาแล้วทำอยู่และทำต่อนั้นเราจะทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ใช่แค่ทำต่อธรรมดาครับทำต่อ plus ครับ ผมยกตัวอย่างเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่ได้ใช้เงินงบประมาณเพิ่มเติมเลยครับใช้เท่าเดิมคำนวณไปคำนวณมาปรับระบบทำงานโอ้ให้ได้ตั้ง 1,000 บาทครับ แถมไอ้บัตรตัวนี้ มันเป็นอะไรครับบัตรตัวนี้มันคือบัตรของรัฐบาลน่ะ ทุกสิ้นเดือนก็จ่ายเงินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันจึงมีความสำคัญมันเป็นหลักประกันให้เราสามารถเป็นหลักประกันกู้ยืมเงินจากธนาคารของรัฐก็ได้ในเวลาฉุกเฉินจำเป็นครับ นี่แหละครับถึงเรียกว่า plus เพิ่มจากเดิมครับ ผมนึงบอกว่าถ้ามีเวลาให้ลุงตู่อยู่ต่ออีกหน่อยนะครับประเทศไทยจะเปลี่ยนไปอีกเยอะมากมายไม่ใช่แต่ทางด้านกายภาพที่เห็นถนนหนทางคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนและอีกหลายๆเรื่องจะต้องดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับ เรื่องของชาวนาเกษตรกร ที่เราพูดตรงนี้เราพูดในกรุงเทพ เราไม่ได้มีปัญหาเรื่องการอยู่อาศัยมากมายเราไม่ได้เป็นปัญหาเรื่องที่ทำกิน แต่เพื่อนคนไทยของเราทั้งชาติเป็นเกษตรกรเป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัด คนเหล่านี้เขามีปัญหาเรื่องที่ทำกิน ไม่เคยมีใครไปดูแลสนใจ ลุงตู่เนี่ยแหละครับ เมื่อปี 62 ออกกฎหมายมาเพื่อดูแลเรื่องที่ทำกินให้กับพี่น้องประชาชนเรียกว่ากฎหมายนโยบายคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติและบัดนี้ก็เริ่มรวบรวมที่ดินต่างๆเพื่อจะเอามาแบ่งจัดสรรให้กับพี่น้องในต่างจังหวัดที่เขาจะได้มีที่ทำกินครับ ไม่มี คนไหนเคยคิดที่จะทำแบบนี้ให้กับคนยากคนจนเกษตรกรต่างจังหวัดมาก่อนนอกจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลุงตู่เบอร์ 22 ของเรานี่แหละครับ ไม่เคยทิ้ง ไม่ว่าคนกรุงหรือคนต่างจังหวัดไม่เคยทิ้งเสมอภาคเท่าเทียมกัน เมื่อก่อนเราจะเห็นแต่ถนนหนทางที่เจริญพัฒนาเห็นแต่ในเมืองอยากเห็นสิ่งดีๆต้องเข้ากรุงเทพ วันนี้ไม่ต้องมากรุงเทพผมขับรถไปต่างจังหวัดนึกว่าเมืองนอกมันเจริญทั่วกันไปหมดได้แค่8 ปีเท่านั้นเองพี่น้องครับไม่ใช่ลุงตู่และใคร แล้วไม่เอามืออาชีพเลยครับพี่น้องครับเบอร์ 22 รวมไทยสร้างชาติเป็นพรรคมืออาชีพครับ ไม่ใช่แค่มืออาชีพในการทำงานธรรมดานะครับ มืออาชีพในการบริหารชาติบ้านเมือง และผมมั่นใจครับว่า ถ้าหากพี่น้องทั้งประเทศ รวมใจกันเลือกรวมไทยสร้างชาติ ประเทศไทยของเราจะเดินหน้าอย่างไม่มีที่สิ้นสุดและผมเชื่อมั่นครับว่า ถ้าไม่มีกฎหมายนะ วันนี้เรามีกฎหมายแต่เราไม่ได้บอกจะไปทำอะไรเราเคารพกฎหมาย กฎหมายบอกว่า คนที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอยู่ได้แค่8 ปี เพราะฉะนั้น เลยทำให้คนที่อยู่ตรงตำแหน่งตรงนี้ต้องอยู่ได้แค่8 ปีแต่พี่น้องเชื่อผมไหมครับ ถ้าหากว่า ในอดีตไม่มีกฎหมายนี้และไม่มีเงื่อนไขนี้ผมมั่นใจว่าอะไรครับลุงตู่อยู่ต่อไม่มีที่สิ้นสุดครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องห่วงครับ ลุงตู่ของเราไม่ได้ไปไหนลุงตู่ของเราก็ยังอยู่กับเราที่รวมไทยสร้างชาติและจะเป็นกำลังใจเป็นหลักให้กับประเทศไทยตลอดไปครับ พรรคการเมืองมันก็เหมือนกับทุกๆอย่างครับ มีขึ้น มีเกิดมีดับแต่รวมไทยสร้างชาติจะอยู่ตลอดไปภายใต้การนำแนวทางและนโยบายของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและหัวใจของพรรคคือชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชน ผมมีเรื่องจะคุยเยอะครับ ในฐานะที่ เป็น นักการเมืองนะครับผม ไม่ได้พูดในสภามาหลายปีแล้ว อยากพูดอีกเยอะ แต่ว่า คิวที่รอจากผมเนี่ยสำคัญกว่าผมเยอะครับท่านลุงตู่ของเราครับ พี่น้องครับ รู้ไหมครับว่าลุงตู่อยู่ไหน ลุงตู่อยู่ไหนครับ ลุงตู่เบอร์อะไรครับ ครับขอบพระคุณพี่น้องมากครับ14 พฤษภานะครับลุงตู่อยู่พรรครวมไทยสร้างชาติเบอร์ 22 ครับ แล้วก็อย่าลืมผู้สมัครเขตของเราทั่วประเทศเบอร์มันต่างกันครับแต่ไม่ว่าอะไรไม่ต้องจำเบอร์ง่ายๆครับง่ายๆเข้าคูหาดูละครับตรงไหนรวมไทยสร้างชาติกามาทั้ง2บัตร2เบอร์เท่านั้นแหละครับรวมไทยสร้างชาติครับ มีคนฝากผมมาเรื่องหนึ่ง บอกว่าคุณพีรพันธ์ คุณอย่าลืมนะ ผมบอกอย่าลืมเรื่องอะไร เรื่องประเทศไทย ผมบอกทำไมครับ ประเทศไทยเนี่ยคนไทย70 กว่าล้าน แต่ทำไมวันนี้ เห็นคนไม่กี่คนหยิบมือหนึ่งสร้างความวุ่นวายปั่นป่วน คนไทยทำไมมันไม่รักชาติมันชังชาติ คนไทยทำไมมันไม่รักสถาบันมันจะล้มสถาบันถ้าคุณมาดูแลชาติบ้านเมืองคุณจะทำยังไงโอ้ผมบอกคำตอบง่ายมากเลยครับ แผ่นดินไทยประเทศไทยมีไว้เพื่อคนรักชาติครับรักชาติ แผ่นดินไทยเป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ครับ แผ่นดินไทยมีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นหลักชัยของประเทศครับ ถ้าคุณไม่ชอบ คุณไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนเพราะคนไทยทั้งชาติก็เอาถ้าคุณไม่ชอบเชิญไปอยู่ที่อื่นครับ ไม่ห้ามครับ ไปได้เลยครับท่านชอบประเทศไหนไปเลยครับแต่ประเทศไทยต้องเป็นแบบนี้ตลอดไปภายใต้รวมไทยสร้างชาติเราจะไม่เปลี่ยนแปลงและถ้ารวมไทยสร้างชาติมาเป็นแกนนำหรือเป็นคนดูแลในรัฐบาล เรา จะจัดการกับพวกชังชาติ พวกล้มสถาบันโดยเด็ดขาดครับ ผมขอ อนุญาต วันหลังคุยกันต่อครับเพราะว่าเริ่มมืดแล้วนะครับขอ โอกาสนี้อีกสักครั้งนะครับขอบพระคุณพี่น้องครับ